ใครกำลังใช้ cotton bud ปั่นหูอยู่หยุดฟังก่อนนะครับ เพราะตามคำแนะนำของแพทย์แล้วนะครับ เราไม่ควรใช้ cotton bud ปั่นหูนะครับ สมมุติว่าขี้หูของเราเยอะนะครับ เวลาที่เราใช้ cotton bud ปั่นหูเข้าไป มันจะเป็นการดันขี้หูให้ลึกมากขึ้นกว่าเดิม และทำให้หูของเราอุดตันได้ครับ ส่วนไม้แคะหูนะครับหมอก็ยิ่งไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันเป็นของแข็ง มันอาจจะไปทำลายแก้วหูของเราได้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากแคะหูล่ะ เราจะใช้แบบไหนดีกว่ากัน ผมอยากให้ลองอันนี้ครับ อันนี้เป็นไม้แคะหูอัจฉริยะ มันจะปลอดภัยกว่าไม้แคะหูทั่วไปนะครับ เพราะว่าปลายไม้มันจะมีกล้องตัวเล็กๆอยู่นะครับ เวลาที่เราส่องหูเข้าไป เราจะเห็นข้างในรูหูด้วย และปลายไม้จะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับ เราสามารถทำความสะอาดและก็ถอดเปลี่ยนได้ครับ และข้อดีของไม้แคะหูแบบมีกล้องแบบนี้นะครับ เวลาที่เราส่องเข้าไปในรูหูนะครับ เราจะเห็นสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเกิดเราส่องแล้วเจอความผิดปกตินะครับ เราก็จะได้ไปหาหมอแบบทันท่วงทีครับ และตอนนี้ไม้แคะหูแบบมีกล้องตัวนี้เขากำลังจัดโปรลดราคาด้วยนะครับ ใครได้เท่าไหร่ลองกดดูที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างนะครับ รีบๆก่อนโปรหมดนะครับ